ไอเดียกุ้งถังมินิมอลทำเงินครัวบันนี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ากุ้งถังเนี่ยที่เราจะทำขายเนี่ยควรที่จะเป็นซอสอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่จะแบบชูโรงทำให้วัตถุดิบต่างๆดูน่ากินและขายง่าย และแบบเนี้ยนะคะขายแบบชุดละห้าสิบเก้าบาทหรือเจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ยดูแซ่บและทำไมถึงใช้กุ้งตัวเล็กมันมีเหตุผลนะก่อนอื่นมาดูซอสกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสสูตรปกติทั่วไปเนาะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมอะค่ะผัดกับน้ำมัน แล้วก็พริกเผานะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ครีมเทียมข้นจืดนะคะ ลงไปแบบให้มันดูแบบเป็นซอสๆมันๆข้นๆ แล้วเราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงบาร์บีคิวค่ะ คนๆเลย แล้วก็แบบเพิ่มนมเพิ่มอะไรให้ดูซอสมันแบบคลุกเคล้าได้ทั่วซึมมากขึ้นนะคะ มีออริกาโน่แล้วก็มีเนยนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาด้วยนะคะนิดนึง ซอสเนี่ยต้องออกหวานๆเค็มๆหอมๆมันๆ ซอสทำเงินที่เขาทำกันเนี่ยก็จะมีเป็นซอสมันกุ้ง ซอสบาร์บีคิว ซอสชีส ซอสหม่าล่าเป็นต้นนะคะ ลองปรับดูได้เลย ทำไมถึงใช้กุ้งตัวเล็ก จริงๆกุ้งตัวเล็กเนี่ยมันเข้าเนื้อนะคะ รสชาติมันแบบเข้าเนื้อซึมง่ายอร่อยกว่า แต่ใช้กุ้งอย่าเล็กเกินนะคะ โลละประมาณสองร้อยสี่สิบหรือสองร้อยห้าสิบนะคะ ตัวกำลังดี แล้วมันทำให้ดูน่าสนใจด้วย มีซีฟู้ดอย่างอื่นใช้ได้นะคะ ซี่โครงอะไรต่างๆใช้ได้นะคะ คนนิยมกินกันเยอะมาก เอาถ้วยพลาสติกของเรานะคะ มาปูด้วยแผ่นรองพลาสติกค่ะ สองแผ่น แล้วก็อาจจะแบบว่าโปะให้สวยงามด้วยผักกาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ตักใส่ลงไปเลยค่ะ ชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ ลองดูนะคะ สัก ห้า ตัว เจ็ด ตัว สิบ ตัว ก็เป็นไซส์ S ไซส์ X ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะไรแบบว่าตามประสาไปนะคะ แบบว่าให้ถือง่ายกินง่าย ขายชุดละ ห้าสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า บาท อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ดูน่ากินแล้ว แล้วก็ดูแบบเฮ้ยเด็กๆก็ทานได้นะ ไม่ต้องแบบว่าโอ้ฉันต้องจ่ายหลายบาทอลังการนิด